สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้อาจารย์แม่หมอบ้านๆคนนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมา random ในหัวข้อที่ว่า เขาและคุณจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งไหม เขาและคุณจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งไหมนะคะ เขาคือใครเนาะเขาคือคนที่เพิ่งเลิกคุยกัน ทะเลาะกัน หรือไม่ได้เจอกันมาแสนนานและอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ญาติพี่น้องก็ได้ หรือเป็นคนที่อยู่ในดวงใจเรา หรือเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ต่างจังหวัด หรือใครก็ตามที่เราแบบเลิกไปแล้วอะไม่ได้ติดต่อนะคะ เรามาดูกันว่าเขาและคุณน่ะ เขาคนนั้นน่ะ และคุณน่ะ จะได้กลับมาคบกันอีกไหมนะคะ ยังมีเยื่อใยต่อกันไหมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ ให้นึกถึงหน้าคนนั้นนะ ที่คุณกำลังนึกถึงนะ ไปตามไพ่ที่อาจารย์กำลังจะ random นะคะ การ random นะคะ อาจจะตรงใจใครหรือไม่ตรงใจใครบ้างก็ได้ แต่ว่าถ้าตรงใจใครก็ยิ้ม <laughs> แล้วกดติดตามกดไลค์ ถ้าไม่ตรงใจก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนดูนะคะมาเลย นึกถึงหน้าคนนั้นนะ เขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นน่ะคือใครกลับมาคบกับคุณอีกไหม เรามาลองดูนะคะ เจ้าชะตาของคุณตนนี้ก่อน โอ้โห โอเค เจ้าชะตาของคุณ3ใบนี่คือเจ้าชะตาของคุณนะคะ โอ้โห เจ้าชะตาของคุณบอกได้เลยว่า เงียบเหงามากเลยอะตอนนี้ชีวิตคุณนะ เงียบเหงามากเลยนะ มันเหมือนไม่มีความสุขเลยอะมันเหมือนแบบ คุณเหมือนมีเป็นคนอยู่สองโลกอะโลกหนึ่งเป็นโลกสวรรค์ อีกโลกหนึ่งก็เป็นอีกโลกหนึ่ง <laughs> ใต้สวรรค์นะ มันเหมือนแบบชีวิตมันไม่ค่อยมีความสุขอะคือทุกๆอย่างที่คุณคิดอยู่ตอนนี้มันเหมือนมีแต่ความเครียดนะคะ ความเครียดในตัวคุณค่อนข้างเยอะมากนะเดี๋ยวก่อนนะ คือความเครียดของตัวคุณเนี่ยไพ่3ใบเนี่ยคือไพ่เครียดของคุณมาก คุณเครียด ถ้าเป็นสภาพแวดล้อมคุณรับปัญหาสภาพแวดล้อมโคตรเยอะตอนเนี้ย ตัวคุณเองอะ่ะมันเหมือนแบบจึ๊กทำอะไรไม่ได้เลยอะ่ะ นิ่งก็ไม่ได้ เฉยก็ไม่ได้ จะไปต่อก็ไม่ได้ จะหยุดก็ไม่ได้ เพราะว่าสภาวะการเป็นผู้นำของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้นะ The Moon ก็คือดวงจันทร์นะคะ คุณเฝ้ามองดวงจันทร์อยู่ คุณเหมือนแบบอยากจะเดินออกจากวิกฤตหรือเดินออกจากปัญหาตรงเนี้ย แต่คุณไม่สามารถเดินออกได้ตัวคุณเนาะ แล้วก็มีคนกำลังแอบมองคุณอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นปูตัวนี้ไหม ไม่ใช่ปูกุ้ง <laughs> กุ้งตัวนี้นะที่อยู่ในน้ำเนี่ยกำลังเฝ้ามองแต่เขาก็ไม่กล้าเนาะที่จะมาพูดมาบอกคุณ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้เยอะ เป็นคนที่มีความเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ยอมใครง่ายๆ ตัวคุณเองแล้วก็ไม่ยอมที่จะยื่นแบบขอความช่วยเหลือจากใครอย่างเงี้ยเขาก็มองอยู่ตอนนี้คุณมีปัญหารอบด้านเลยนะ ไม่ว่าสภาวะทางบ้าน การงานการเงิน ความรักแล้วก็สุขภาพตัวคุณรับปัญหาไว้หมดเลยนะคะ แล้วก็ คือมีคนน่ะทำให้คุณน่ะต้องแบกรับภาระหนี้สินด้วยนะ นี่ไง justice ก็คือ ทางด้านเอกสารการทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดพลาดบ่อยมากในรอบระยะเวลาอาทิตย์นี้นะคะ หรือในช่วงนี้ นะคะ คนที่มาดู random นี่นะคุณผิดพลาดทางด้าน เทคนิคในการทำงานนิดนึงนะคะ แต่ใช่ว่าจะไปไม่ได้ต้องใช้สตินะคะ ใช้ไพ่พับมาประกบตรงนี้ก็คือใช้สติในการทำงานเนาะอย่าไฟเฟะเข้าใจแหละ สภาพเราแบบคนที่เข้ามาดูวันนี้ทะเลาะกับสามีมาวันนี้ก็ทะเลาะกับภรรยามา คือการทำงานของคุณมันก็จะผิดพลาดเลื่อนลอยไปเรื่อย มันเหมือนแบบ ทำอะไรแล้วมันไม่รู้สึกไม่ enjoy แล้วก็ไม่มีความสุขแล้วเพื่อนร่วมงานก็ไม่มีความสุขไปด้วย แล้วเขาก็จะมองเห็นว่า เอ้ย คุณเป็นอะไรอะไรเงี้ย บางคนก็เข้ามาปลอบใจ บางคนก็ไม่กล้าที่จะถามเนาะ เพราะว่าคุณก็จะแสดงให้เห็นเลยว่าสีหน้าและแววตานะคะ น้ำเสียงคุณจะออกนะกับคนรอบข้างโดยเฉพาะ สภาพแวดล้อมทางบ้านเนี่ย คุณจะมีน้ำเสียงหรือสีหน้ากับคนในบ้านของคุณนะคะ ให้เก็บอาการ keep look นิดนึง ส่วนคนที่กำลังโสดตอนนี้นะคะ คุณกำลัง คิดถึง คนรักเก่าคุณ คุณกำลังคิดถึงเขาว่าเขาทำอะไร คนที่กำลังทะเลาะกันคิดถึงนะ คนรักของคุณ คิดถึงว่าเขาทำอะไรเนาะอยากให้เขากลับมาจัง นะคะ เขาทำอะไร อยากให้เขากลับมาจังเลยวนเวียนนะคะ สภาพคล่องทางการเงินคุณไม่ค่อยดีนักนะ ถ้ามีโอกาสนะคะ หางานทำหรืออะไรก็ตามนะคะทำงานนิดนึงเพิ่มเสริมนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะคะ งานคุณทำได้โดยทุกงานคุณไม่เคยเกี่ยงหรอก แต่ว่ามันมีแค่ช่วงนี้แค่นั้นนะคะ ที่คุณไม่ค่อย happy หรือ enjoy กับในทุกๆเรื่อง เพราะคุณคิดถึงคนคนหนึ่งที่มันอยู่ในดวงใจคุณ ซึ่งคุณรอคอยเขามาตลอดอยากให้เขากลับมานะคะเรามาดูกันไฮไลท์เรื่องความรักตรงนี้นะ โอเคค่ะนะคะ เขาคนนั้นนะคะจะกลับมาคบกับคุณอีกไหมแน่นอนค่ะ เขาคนนั้นนะคะ จะกลับมาคบอีกไหมนะคะโอเคไพ่10เหรียญขึ้นก็คือตัวเขานะคะ ตัวเขาตอนนี้ ตัวเขาเองอะนะคะ ลองดูนะ ตัวเขาเองตอนนี้เขาเจอผู้คนมากมายเลย เขาเจอผู้คนเยอะมากมาย ตอนนี้เขากำลังทำงานนะคะ เนื่องจากที่เขาไม่ได้คุยกับคุณอยู่ตอนนี้เขาทำงาน เขาเก็บเงิน เขาทำเพื่อครอบครัวและแม่เขา และคนในครอบครัวในองค์กรเขานะคะ ในหลาย ๆ อย่างที่เขาทำอยู่ตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเขาอาจจะพบปะผู้คนเยอะนะคะ ในระยะเวลาที่เขาไม่ได้คุยกับคุณเนี่ย เขาคนนั้นก็ศึกษาธรรมะด้วยนะคะ เอาธรรมะเข้าคมบางคนที่อยู่กันตรงนี้นะคะ ช่วงระยะเวลาที่ คบกันเนี่ยชอบพากันไปวัด ไปทำบุญปฏิบัติธรรม เข้าวัดเข้าวาสถานที่เนาะสิ่งแรกที่ไปก็คือวัด สิ่งที่คุณคิดได้ก็คือวัดนะคะ ไปทำสังฆทานทำบุญร่วมกัน คุณกับเขาก็จะนึกถึงอดีตเก่าๆเนี่ยเห็นไหมนะคะ ดีไม่ดีเขาไปวัดเดิมด้วยนะ หรือสถานที่เดิมๆที่คุณกับเขาไปมานะคะคุณแอบไปมาแล้วแหละ แล้วก็นึกถึงหวนเขาใช่ไหมเคยไปปล่อยปลาด้วยกัน เคยไปทำกิจกรรมด้วยกัน เคยอะไรต่างๆที่คุณนึกถึงอ่ะเนี่ยเป็นไพ่พระขึ้นก็คือ คุณนึกถึงอดีตเก่าๆกับเขา และเขาก็นึกถึงอดีตเก่าๆกับคุณนะคะเอาแล้วแต่นะคะ มันก็ ขึ้นอยู่กับว่า ตอนที่คุณกับเขาอะคบกันหรืออยู่ด้วยกันน่ะคุณใช้ความอดทนกันมากแค่ไหน ซึ่งคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ใช้ความอดทนเลย นะคะ เขาไม่ได้ใช้ความอดทนกับคุณนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้ใช้ความอดทนกับเขา บางคนนะ ไม่ได้เข้าใจความรู้สึกกันเลยอะที่ระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งคุณและเขานะคะ เอาแต่ใจตัวเอง มันมีทั้งคำพูดที่มันสาดโคลนใส่กัน และมันมีคำพูดที่มันรุนแรงอะมันทำให้ความรักมันไปต่อไม่ได้อะมันสวนทางกันตลอด เอาแหละ คุณสองคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งและอีโก้เยอะนะคะ มีสังคมที่ดีนะคะทำงานข้าราชการทหารตำรวจหรือทำงานที่มันเป็นอยู่กับองค์กรใหญ่ๆ คุณก็จะมีเพื่อน เวลาคุณทะเลาะกันคุณไม่ค่อยยอมจะปรับใจกัน ไม่ค่อยยอมที่จะปรับใจหรือลดลงคนละครึ่งทาง ซึ่งคุณค่อนข้างคิดแล้วว่า ฉันลดให้คุณแล้ว และเขาก็คิดว่าเขาลดให้คุณแล้ว แต่จริงๆแล้วคุณไม่เคยยอมกันเลยนะคะ ความรักมันเลยสวนทางแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ตอนนี้มาอะไรอาวรณ์ต่อกันนะคะ ซึ่งไม่ใช่ว่าคุณน่ะไม่มีความดีกับเขา คุณก็มีความดี ในที่นี้ก็คือคุณเป็นคนค่อนข้างซื่อสัตย์ต่อความรัก คุณไม่ค่อยเฟข้อดีของคุณก็คือคุณซื่อสัตย์ต่อความรัก เขามองคุณอยู่ตลอดนะคะ ความซื่อสัตย์ของคุณมันทำให้เขาค่อนข้างสบายใจ นะคะ มันทำให้เขาค่อนข้างสบายใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอคนมากมาย คุณก็ซื่อสัตย์กับเขา เขาสบายใจเมื่อคบกับคุณตอนในช่วงระยะเวลาที่อยู่เอาแหละนะคะ บางคู่ที่เข้ามาดูก็คือ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย คนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าชู้มาก นะคะเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้แต่คุณก็ยอมอดทนอยู่กับเขาเพราะความรักคำเดียวคุณไม่เคยสนใจคนรอบข้างว่าเขาจะเตือนหรือบอกอะไรคุณนะคะคุณเอาความคิดเป็นใหญ่เขาเคยบอกเคยเตือนคุณแล้วว่าถ้าคบคนคนนี้นะคะจะทำให้คุณน้ำตาเช็ดหัวเข่านะคะไม่ว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงนะคะกัลยาณมิตรต่างๆที่คอยตักเตือนคุณเขาจะมองเห็นภายนอกของคนที่คุณคบแต่คุณไม่เคยมองเห็นภายนอกของคนของเขาเลยคุณมองแต่จุดดีของเขาคุณก้าวผ่านแบบสิ่งที่มันไม่ดีแล้วคุณพร้อมที่จะจับมือไปกับเขานะคะแต่ตัวเขาเองไม่ได้ปฏิบัติหรือทำอะไรให้คุณรู้สึกสบายใจมีแต่ทำให้คุณเสียใจนะคะและจะมีเรื่องทะเลาะกันทุกครั้ง นะคะเมื่อตอนที่คุยกันในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะแต่ในใจคุณก็ยังมีเขาตราตรึงหัวใจอยู่ตรงนี้ นะคะเอาละค่ะ นะคะแรนดอมไปด้วยกันนะแล้วนึกถึงหน้าคนนั้นนะ โอเคค่ะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเขาได้รับบทเรียนหลายๆอย่าง นะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเขาได้รับบทเรียนหลายๆอย่างนะคะนี่ไง ทุกข์ใจ เศร้าใจ เหนื่อยใจเมื่อไม่มีคุณ นะคะแบกรับภาระแบกรับปัญหาหลายๆอย่างเพราะทุกครั้งที่คบกับคุณน่ะคุณจะเป็นคนที่แก้ปัญหาให้เขาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงานหรือเรื่องการปะทะกับคนเขาจะเป็นคนที่อ่อนค่อนข้างอ่อนแอมากมีอะไรก็โทรมาฟ้องคุณมีอะไรก็โทรมาบอกคุณตอนนี้เขาไม่มีแหละเขาอาจจะไขว้เขวไปหรือในช่วงระยะเวลาที่เขาไม่ได้ติดต่อคุณหรือเลิกกับคุณไปเนี่ยเขาอาจจะมีคนอื่น ที่เข้ามาแบบช่วยเหลือเขาหรือคุยกับเขาแต่คุณเชื่อไหมตามแรนดอมนี้คนคนนี้ไม่ได้ช่วยเขาเหมือนที่คุณช่วยฉะนั้นเขาคิดเลยอะในสมองมีของเขาตอนนี้ก็คือมีข้อเปรียบเทียบระหว่างความรักของคุณกับสิ่งที่เขาไปเจอมานะคะมันมีข้อเปรียบเทียบเลยตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเขาอาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ คุณเคยทำให้ คุณเคยพูดคุณเคยทักคุณเคย ซื้อของให้อะไรแบบนี้นะคะซึ่งเขาไม่ได้รับอีกแล้วเขาไม่ได้รับสิทธิ์นั้นแล้วซึ่งตอนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณเขาอยากกลับมาหาคุณไหมอยากกลับมา มากเขาจะได้คบกับคุณอีกไหมนะคะถ้าตามไพ่ใบนี้เขาจะทำทุกทางที่จะมาหาคุณ แน่นอนให้ระวังค่ะเขาจะเข้าทางบ้านคุณ เขาจะเข้าทางบ้านคุณเพราะคุณคนนี้อาจจะสนิทกับเพื่อนคุณหรือสนิทกับคนในบ้านคุณ นะคะเขากำลังส่องคุณนะคะใช้แอคเคาท์ในการส่องคุณอยู่ตอนนี้แต่เขาไม่แสดงตัวตนเพราะสิ่งที่เขาทำกับคุณมันแสนจะ เจ็บหนัก นะคะ ใครที่ดูตาม random นี้นะคะ ถ้ามีความเจ็บกับการที่เราได้รักใครสักคน และเขาคนนั้นกำลังจะกลับมา คุณก็ต้องคิดดีๆว่ากลับมาแล้ว คุณจะให้สถานะแบบไหน แบบเพื่อน แบบพี่ แบบน้องนะคะ เพราะในดวงใจคุณมีแต่เขาคนเดียว คุณไม่ยอมเปิดใจให้ใครอะ ถึงแม้คุณจะมีคนมาชอบคุณนะ โอ้ โคตรเก่งอะนะคะ เขาเป็นคนเก่งมากเลยนะ คนที่มาชอบคุณ แอบชอบคุณตรงนี้ หรือชอบคุณ หรือแสดงรับคุณไปทานข้าว นะคะ พาคุณไปดูหนังฟังเพลง คุณก็ไม่เปิดใจให้คนคนนี้ เพราะคุณชอบรัก อดีตที่มันผ่านมาของคุณ นะคะ และส่วนคนที่กำลังทะเลาะหรือกำลังเลิกกันนะคะ เลิกลากันนะคะ คุณไม่เลิกกันหรอก ตามไพ่นะคะ เดี๋ยวคุณก็กลับมาคบกันนะคะ เดี๋ยวคุณก็กลับมาคบกัน เพราะว่า ถ้าเชื่อเรื่องอดีตชาติ และคุณกับเขาเป็นคนที่อธิษฐานจิตร่วมกันมา นี่ไง อธิษฐานจิตร่วมกันมา ให้ได้มาเจอกันในชาตินี้ เอาแหละ ชาตินี้อาจจะได้เจอกันในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนเพื่อนก่อน คบกันก่อน หรืออะไรก็ตามกว่าจะมาคบกัน บางคนเป็นรักสามเศร้านะคะ ตรงเนี้ย นะคะ บางคนเป็นรักสามเศร้า แอบรักเขา แอบคบกัน แอบเจอกัน กว่าจะได้เจอกันทีอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ตัดจบกันไปนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้วนกลับมาหากันอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบ จะด้วยบุญหรือกรรมสัมพันธ์ร่วมกัน อันนี้ก็สุดแล้วแต่บุญวาสนานะคะ ที่จะได้เจอกัน นะคะ random นี้เป็น random ที่คุณโหยหาและอาลัยอาวรณ์ คนรักของคุณที่ตัดจบกันไปนะคะ หรือคนที่ทำให้คุณเสียใจมาก แต่มันก็ยังอยู่ในแบบตราตรึงหัวใจคุณ คุณบอกกับตัวเองว่าแทบอยากจะไม่ให้อภัยเขาเลย ไม่อยากจะรับรู้ ไม่อยากจะเห็น ไม่อยากจะได้ยินเสียงหรือแม้กระทั่งชื่อนะคะ แต่ลึกๆในเบื้องลึกของคุณ คุณเป็นห่วงเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า คุณกับเขารักกันมาก มีคำสัญญา มีคำมั่นสัญญา ที่เขาให้ไว้กับคุณ วันหนึ่งเขาจะมารับคุณ เขาอาจจะอยู่แดนไกลก็ได้ เป็นคนต่างชาติ วันหนึ่งเขาจะมารับคุณนะคะ เขาจะพาคุณไปอยู่ด้วย เขาได้จะส่งเงินให้คุณ แต่สุดท้ายแล้วความรักก็พังทลาย นะคะ อยู่ต่างจังหวัด นะคะ คุณอาจจะไปอยู่ในวังวนของมือที่3ของใครสักคนหนึ่งก็ได้ ตอนนี้เขามีโอกาสที่จะได้ เจอคุณหรือกลับมาคบกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณก็ต้องคิดดีๆนะ ถ้าอยู่ในวังวนของมือที่3นะ มันจะทำให้ชีวิตคุณเหนื่อยนะคะ ให้สถานะแบบเพื่อนได้นะ ตอนนี้นะ อ่ะโอเคค่ะ มาดูกันว่า คุณและเขาจะมีโอกาสกลับมาคบกลับมาเจอกันอีกครั้งไหมแน่นอนตามไพ่มีค่ะไพ่สี่ไม้เท้านะคะแต่ต้องใช้ระยะเวลาก่อนระยะเวลามันจะเป็นตัวกำหนดให้ <coughs> ชีวิตคุณและเขา นะคะมันตีกรอบแล้วมันเดินหน้าไปได้นะคะคนบางคนนะคะที่อยู่ใน random นี้นะคะ ไม่ยอมเปิดใจให้ใครทำงานลูกเดียวเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครใหม่นอกจากเขาด้วย ซื่อสัตย์ต่อความรักตลอดนะคะซื่อสัตย์ต่อความรัก ให้ความรักมันนำทางให้ความรักมันตอบโจทย์กับสิ่งที่มันผ่านมา ฉะนั้นคุณค่อนข้างเป็นคนจิตใจดีมากนะคะคุณกลัว นะคะเอาง่ายๆคุณกลัวความรักที่จะเข้ามาใหม่ ถ้าไม่ใช่เขาคุณก็ไม่เปิดใจคุณคิดอยู่เสมอว่า เขาอาจจะ กลับมาแล้วเราให้อภัยเขาแล้วเขาอาจจะเป็นคนดีคนหนึ่งก็ได้คุณคิดถึงขั้นนี้เลยนะคุณยังมีความหวังนะที่ว่าเขาจะเป็นคนดีได้สำหรับคุณ คุณคิดแบบนี้นะคะตามไพ่เนาะ ทั้งรักทั้งเกลียดทั้งแค้น <laughs> โอเคเนาะใครเข้ามาดูเนาะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะใน random นี้นะความรักมันไม่มีสิ่งที่มันตายตัวละค่ะมันไม่มีสิ่งที่มันแบบอันนี้หรอกนะคะถ้าเหนื่อยก็พักเดินก้าวออกมานะถ้าเดินก้าวออกมาแล้วเราแบบไม่ไหวเราก็รอเขาแค่นั้นเองนะคะตาม random นี้นะอ่ะมาดูกันว่า แล้วเขาคนนั้นน่ะ นะคะเจออะไรบ้างในช่วงระยะเวลาที่มันผ่านมานะคะโอ้แน่นอนเขาเจอค่ะเขาเจอคนเยอะเลยล่ะเขาเจอเยอะเขาเจอการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตของเขานี่ไงเขาเจอการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตของเขานี่เขาได้ไปต่างประเทศ เขาได้เจอผู้คนมากมายเขาได้เจอคนใหม่ในขณะที่คุณไม่ได้เจอใครเลยนี่ไงเขาได้ไปต่างประเทศนะคะเขาได้ทำงานกับองค์กรใหญ่เขาได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้มีบ้านได้มีรถได้มีมือถือได้มีทุกอย่างในขณะที่คุณยังย่ำอยู่กับที่เพราะลืมอดีตเก่าเขาไม่ได้เขาได้เจอคนใหม่ของเขาด้วย นะคะและคนใหม่ของเขา ก็ขัดแย้งกันอยู่ตรงนี้นะคะตอนนี้สิ่งที่คุณทำไว้มันมีผลบังเกิดแล้วนะคะจะทางไหนก็ตามก็คือมันเหมือนแบบว่าเขาคิดถึงโหยหาอดีตเก่าๆกับคุณ และตอนนี้เขากำลังจะปลีกวิเวก <laughs> จากคนเดิมจากคนนั้นนะกลับมาหาคุณมีโอกาสที่จะได้คบกันไม่แน่นะคะงานบวชเพื่อนงานแต่งเพื่อนงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือเทศกาลอะไรก็ตามหรือมีงานที่คุณอาจจะได้เจอเขาในเร็วๆนี้นะคะคุณอาจจะได้เจอเขาในเร็วๆนี้นะและเขาจะกลับเข้ามาหาคุณอาจจะมีการส่งซิกส่งแนวมานะคะในกรณีคนที่กำลังโสดนะคุณจะได้พบคนเดิมนะคะได้พบคนเดิมได้เจอคนเดิมได้เจอคนคนนี้นะคะได้กลับมาคบกัน มีโอกาสได้กลับมาคบกันนะ มีโอกาสได้กลับมาคบกัน แต่การคบกันของคุณนะคะ จะราบรื่นไหม มันก็ต้องอยู่ที่การปฏิบัติทั้งคุณและเขา คุณลืมอดีตได้ไหมอะอดีตที่มันขมขื่น อดีตที่มันเหมือนแบบเขาให้ความหวังกับคุณค่อนข้างเยอะมาก แต่คุณและคุณก็วาดฝันถึงการแต่งงานไปเลยนะ ตอนที่คุณอยู่กับเขาอะคุณลืมได้ไหมอะนะคะ คุณลืมได้ไหม แต่เชื่อได้เลยว่าไม่ค่อยมีใครลืมได้หรอก ผู้หญิงผู้ชายบางคนลืมไม่ได้ แต่ในใจลึกๆ เบื้องลึกในจิตใจคือรักเขาอะลองให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นอย่างนั้น ผู้ชายจะเป็นอย่างนั้นเนาะ โอเคเนาะ ก็เอาง่ายๆ ตอนนี้เขาเจอปัญหาแล้วเขาเจอวิบากกรรมกับทางด้านเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องงาน เขาเจอเหมือนที่คุณเคยเจอเลยนะ เขาทำคุณยังไงอะเขาได้อย่างนั้นเลย อันนี้คือไพ่แบบ คือมันก็เป็นไพ่ส่องความรู้สึกเขาได้แล้วก็ส่องความเป็นอยู่เขาได้ด้วยนะ แต่อันนี้มันเป็นแบบเขาแหละคุณจะกลับมาคบกันไหมเนาะ ตอนนี้เขาเจอปัญหาที่มันหนักหน่วงมากนะคะ พิษเศรษฐกิจนะคะที่ผ่านมานะคะ ถ้าเขาเป็นเจ้านายหรือเป็นองค์กรใหญ่เขาจะเจอปัญหาในที่ทำงาน เขากำลังเคลียร์ปัญหาให้กับลูกน้องเขา ซึ่งเมื่อก่อนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่คอยคิด ร่วมคิดร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขา แต่ตอนนี้ไม่มีคุณอยู่แล้ว ซึ่งไม่มีใครเท่าคุณได้เลยนะ ตอนนี้เขากำลังทำทุกวิถีทางที่จะได้กลับมาคบคุณ และนะคะจาก random นี้นะคะไพ่ใบสุดท้ายประกบก็คือไพ่พบเจอกัน ในงานเลี้ยงในการประชุมสัมมนา ในรอบ บางคนน่ะตัดจบกันไปแล้วเป็น10 ปีแต่กลับมาอยู่ด้วยกัน แต่มาอยู่กันแบบสามีภรรยาแต่ไม่ได้ something กัน บางคนก็เป็นแฟนกันไปเลยแต่งงานกันนะคะ มันก็เป็นดวงแล้วก็เป็นบุญเป็นกรรมหลาย ๆ อย่างที่ทำกันมา ถ้าเชื่อเรื่องอดีตชาตินะคะ ทุกคนนะ โอเคนะคะ ใครที่เข้ามาดูในคลิป random นี้นะคะ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ในการดูนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ random ไปเรื่อย ๆ อาจจะตรงใจใครบ้าง หรือไม่ตรงใจใครบ้างนะ แต่เชื่อได้เลยว่าคนที่คุณรักแล้วก็ตัดจบไปเนี่ยเขาทำให้คุณเสียใจค่อนข้างเยอะนะคะ จาก random แต่คุณก็ยังรอคอยที่จะคบกับเขา และเขาก็รอคอยที่จะคบกับคุณ และเขาก็จะทำทุกวิถีทางและพยายามกลับเข้ามาหาคุณนะคะโอ้ random นี่นะอาจจะมีทั้งคนยิ้มและคนไม่ยิ้มนะไม่ต้องกลับมาได้ไหมไปอยู่ที่ของคุณเลย ไม่ต้องกลับมาแล้ว คุณทำฉันขนาดนี้ บางคนก็รอคอยอยากให้เขากลับมาอะไรเงี้ย ก็ต้องให้เขาเคลียร์ชีวิตเขาให้ได้ก่อน เหมือนที่เราเคลียร์ชีวิตว่างอยู่แล้ว เรามีข้อดีตรงที่เราอะเคลียร์ชีวิตเราได้ แต่ตัวเขาเคลียร์ไม่ได้ ซึ่งไพ่มันบอกว่าเขากำลังเคลียร์ชีวิตเขาอยู่เนาะแล้วก็กำลังที่เตรียมพร้อมที่จะมาหาเรานะคะ โอเคค่ะอ่ะ random นี้นะคะ ขอให้ทุกคนยิ้มนะคะ ไม่ว่าจะเจอ ปัญหาเรื่องความรักในทุกๆรูปแบบหรืออะไรก็ตามนะคะ บางคนอาจจะเจอโชคดีหน่อยเจอความรักดี บางคนโชคร้ายหน่อยอาจจะเจอความรักที่มันแย่ๆแล้วก็ยังรอคนรักนะเหมือน random นี้ก็ขอให้ดู random แล้วก็ยิ้มนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ อาจารย์ก็คลิปต่อไปอาจารย์ก็จะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อดีๆ ตรงใจของพวกคุณนะคะแล้วคุณก็เอาไปเก็บไปคิดพิจารณาเอาว่ามันตรงแล้วเราควรจะปรับปรุงยังไงนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย